เป็นไงมาบ้าน
บ้านตากอากาศนี่
มาเยี่ยมธุรกิจสวนทุเรียนนะฮะ
อนาคตเจได้
ไหนบ้านบ้านอยู่ไหนไหนซีหน่อยซีเนี่ย
ตากอากาศ
บ้านตากอากาศ <laughs> โอ้โห
ดูภูเขาอ่ะ
อืมไหนภูเขาโน่นนะ
เขาอะไรนะเขาทับลาน
ทับลานครับโน่นข้างหลังบ้านโป่งสงวนไง
ยังมีหมู่บ้านอยู่เลย
ครับมีความสุขเนาะ <laughs> เออ
อืม
โอ้บรรยากาศดี
มันอยู่เมืองนอก
<laughs> อันนี้ประเทศไทยครับคอนบุรี
มันอยู่เมืองนอก
กลับแล้วนะโอเคขอบคุณนะครับอืม